Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับอีกแล้วครับกับเกม Don't Starve ในเมื่อมันหายไปนานนั่นเองครับตอนนี้เออก็มีเวอร์ชั่นเป็นเวอร์ชั่นที่ ยี่สิบหก มีนาคมออกมานะครับแต่ว่าเออผมผมยอมเออโหลดของของเกครับใน <laughs> คือย้อนกลับไปเป็นวันที่ สิบสี่ มีนาคมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนี่ยของใน Steam เนี่ยเออผมไม่สามารถนำเซฟเก่าเข้าไปได้ครับคือผมต้องเล่นใหม่อีกแล้วนะครับแต่ว่า นะมันก็อัปเดตขึ้นมานิดหน่อยครับแต่ว่าเออผมก็นะไม่เป็นไรครับถือว่าเออเจ้าๆกันไปครับถือว่าเออไหนๆเราก็ซื้อของแท้ไปแล้วก็ช่างหัวมันครับแต่ว่าขอมาเล่น <laughs> ขอมาเล่นอันเก่าก่อนนะครับอันเก่านี่ยังไม่เคยเข้าฤดูหนาวสักทีเลยครับตอนนี้เออผมก็แอบเล่นมาเป็นจนวันที่ยี่สิบแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยครับอ่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว รอด้วยกัน ไปไหนละ นี่นิ่ง นิ่งเลย โอเคครับ <laughs> ก็มาถึงสักทีนะอืมก็สร้างอะไรไว้หลายหลายอย่างเลยจน <laughs> จนจนผมสร้างนกเลยนะครับเนี่ยให้นกให้นกกินไข่ที่จะออกมาเป็นไข่ครับมันเป็นความรู้ใหม่จริงๆเลยครับ <laughs> ให้นกกินไข่แม่งเสือกออกมาเป็นไข่เฉยเบย นะจริงๆนกกินไข่มันก็ต้องต้องหายไปเดี๋ยวออกมาเป็นขี้เลยมันจริงๆตัวเกมมันสร้างมาคือเราต้องเอาเนื้อให้มันนะมันถึงจะออกมาเป็นไข่ให้แต่ แต่นี่เอาเอาไข่ไปนกให้คืนมันก็กลับเป็นเป็นไข่เหมือนเดิมนะโอ้โหนกนี่มันฉลาดจริงเลย อืมรู้จักรู้จักการแปรแปรผันแปรผันอันนี้อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ยนี่คือหัวนะครับนี่ส่วนหัวนะครับหรือว่าอะไรครับ งงเหมือนกันนะ อันว่าเดี๋ยวก่อน อืม ใส่นี้ใส่ใส่ ใส่แล้วก็ใส่อืม ตอนนี้เออผมก็เล่นมาไกลมากเลยครับสำหรับเออคลิปนี้นะฮะก็พอสมควรเลยครับสร้าง <laughs> สร้างไอ้ meat effigy เลยเนี่ยโอ้สร้างแล้วพลังเลือดมันลดลดมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับลดมายี่สิบนะครับเอ้ยสี่สิบดิโอ้โหเยอะถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวกินก่อนอืมเอาค่าพลังหิว พลัง งับงับ เฮ้ยหิวน้ำวะ อืม ขอขออีกอึบหนึ่งแน่อืมอึบชอบอึบ คงคงจะอยู่ไม่ได้เลยครับที่ เออเราจะเล่น Slender Man โดยที่เราไม่มีอารมณ์ที่จะเล่นนะครับนะ <laughs> อ่ะลงลงมาแล้วมันก็วิ่งบินขึ้นไม่เฉยเลย โอเคถือว่าเราอ่อยให้ อืมถือว่าโออ่อยให้อ่อยให้อ่อยให้ได้ขี้มาสี่สิบก้อน คือใช้ได้อยู่นะตอนนี้เออก็จะใกล้จะพบค่ำแล้วครับใกล้จะพบพบกับความความคำความค่ำคำค่ำเลยโอ้ ผิดผิดหมดเมี้ยวไปหมด เจมี่จิตหงุดเงี้ยวอืมว่าแต่มีอะไรที่เราสร้างได้อีกบ้างวะผมนี่ไอ้พวก night light อะไรเงี้ยผมนี่ไม่กล้าจะใส่มาเลยครับเพราะว่า เออมันเป็นอะไรที่มันแย่มากครับคุณผู้ชมเข้าใจไหม มันแย่แย่มากแย่มาก เพราะว่าเออมันเป็นอะไรที่ทำยากมากครับเราต้องไปล่าต้องไปเสี่ยงตายกับเออไอ้พวกสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับไอ้พวกที่เป็นเงาครับเดี๋ยวมันก็โผล่มานะครับตอนตอนกลางคืนนะครับนะ <laughs> ว่าแต่ฝนตกเงี้ยครับก็ มีอุปสรรคก็คือ ไอ้ไฟเนี่ยมันดับง่ายเลย เหลือเกินเหลือเกินนี่ก็ไปทำอะไรมาเยอะแยะอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยตกกระจาย คิดคิดว่าตัวเองโอ้ยไม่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  ฟ้าผ่า ชิบหายแล้ว ตอนนี้เออสติสตังนี่ลดแน่นอนครับขอใส่ใส่อันนี้ก่อนใส่อันนี้ก่อน ถือว่าเราเอามาว่าแต่เออแพทใหม่ที่ผมเข้าไปเล่นนะครับไอช่องตรงนี้ครับช่องเก็บของส่วนตัวผมมันมีเยอะมากเลยครับสำหรับช่องของตัวเองอะนะก็ถือว่าอืม อืมก็ถือว่าไข่ดาวไข่ดาว อ่าฟิน อืมเก็บอาหารเก็บอาหารนี่ตุนอาหารครับเอาแต่เอาอาหารใส่ตู้เย็น เป็นอะไรที่เจ๋งมาก นะครับใส่ไข่ไปสองอันสองฟอง บึ้ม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  เนี่ยครับ <laughs> คุณผู้ชมเห็นตาไหมครับตาตาอาฆาตดวงตากอกอน <laughs> เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเนี่ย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  ผมก็งงว่าเออตอนนี้กำลังงงนะครับว่าไอ้พวกขนนกสีฟ้าเนี่ยเอามาทำอะไรได้บ้าง นะฮะ Nightmare Fuel อ๋อสร้าง Nightmare Fuel ได้ด้วยเหรอ อืมใช้เศษเศษเหล็กสิบห้าอัน ให้ตายเหอะ ก็ก็ถือว่ามันใช้เยอะพอสมควรนะครับ ไอ้พวกนี้ไอ้ staff นี่ก็ staff น้ำแข็งครับผมก็ทำได้นะครับ pan flute นี่ก็ไอ้เป่าหลับ เราก็เคยทำแล้วครับจำได้ไหมครับ <laughs> ในเมื่อเออเมื่อนานมาแล้วนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวกันดูก่อน มีอะไรให้ทำอีกเนี่ย ham bat ham bat ham bat อืมอืม blow that spin teeth at your enemy อ๋อ เฮ้ยนี่ทำได้ว่ะ ไม่ใช้ได้อยู่ครับเอ้าแต่ว่าไอ้นกนั่นมันตายไปแล้วอะ ไอ้นกนั่นนะครับนกนกหิมะโหตอนนี้ก็หิมะตก อืมในเมื่อมันหิมะตกปาหน้าอ้าว <laughs> ปาหน้าแม่อืมอืมก็ใช้ได้อยู่ ปาหน้าแม่งอืมหายไปเลย <laughs> ได้ขนนกมาแทน เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว bacon and egg bacon egg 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 เออสำหรับเอาเฮ้ย เออ สำหรับตอนนี้นะครับเออผมก็ขัดขัดอ้าว <laughs> หิมะหายไปไหนวะ งง งงเบย <laughs> สงสัยตัวเกมจะบั๊กกระทันหัน <laughs> เมื่อกี้หิมะยังตกอยู่เลยตอนนี้มันหายตกแล้วครับงงงง เป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไร นะฮะตอนนี้ก็ทำสวนทำฟาร์มโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับ <laughs> ดูมีนกโง่ด้วยเดี๋ยวสั่งสั่งให้สั่งหมูไปตัดต้นไม้ครับ อืม นะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน ปอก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 อะไรมึงอะ อะไรมึงอะไร แยะแยะ เบื่อจริงๆในพวกหมูไอ้พวกนกโง่เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากต่อยแม่งไปฆ่าแม่ง <laughs> ลุมถึง อ้าวอ้าวอ้าว ที่หน้าหนาวมึงออกมาเยอะจังนะ ไปฆ่ากันถึงไหนเนี่ย อ้าวตายตายแล้วเหรอ ก็ยังไม่ตายนี่หว่า ฝนฝนตกต่ออีกอ่ะเอาเข้าไปเออเอาฝนแล้วหิมะอีกโอ้ มึงจะโหดกันไปไหนเนี่ยชีวิตโอ้โหตายเลย อืม ตอนนี้ก็ขาดแคลนทรัพยากรทรัพยากรอืมเมื่อกี้ยังฝนตกเขามีได้ฝนตกแดดออกนกกระจอกก็ออกจากรัง ชีวิตก็ยังมีหวังใครมันสั่งให้โบยบินไปใครร้องถูกปะวะ <laughs> ร้องมั่วอืมร้องมั่วร้องมั่ว ร้องมั่วการมั่วมันเป็นจิตวิญญาณนะครับ ยังยังยังวิ่งเล่นดุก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 อยู่ไปตัดตัดไม้ ตัดไม้ทำลายป่าตัดไม้ทำลายป่า อืม สำหรับ patch ใหม่นะครับผมก็เออถ้าที่ผมเข้าไปเล่นนะครับเออ spoil ใน patch ใน part นี้ไว้เลยดีกว่าอ่าก็มีอะไรเพิ่มเติมมาอย่างเช่นบอสใหม่นะครับ อืม แล้วก็ อะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลย นะฮะ เดี๋ยวก่อน ปูปู ปู ว่าแต่แถวนี้มีเออรังแมงมุมไหม อืมเจอแล้วหนึ่งรัง อืม อึบ อึบอ่าอึบอ่าอึบอืม อืม อ่ะหมดหมดโตอืมเดี๋ยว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 ขุดขุดก่อนขุดอ้าวอยู่ อยู่ดีๆหิมะก็หายไปสงสัยพายุหิมะหมด หมันไส้ไปข้ามไปเออมัวแต่ยืนอูดอูดอยู่นั่นแหละเบื่อจริงๆเลยพวกหมูเนี่ยหมูนี่เป็นสัตว์ที่น่าโง่มากที่สุดนะครับ อืมหรือเปล่า ในเกมนี้อาจจะเป็นหมูที่ฉลาดจะได้นะโอ้โหตามเราเป็นด้วยเนี่ย <laughs> แล้วมึงไปไหนกันแล้วเนี่ยโอ้โหตามล่ากันหลายวันนะโอ้ยเป็นเป็นเศษไก่ไปแล้ว เฮ้ยตามมาตามข้าพเจ้า ต่อแถวเลี้ยงหนึ่ง เลี้ยงหนึ่งอืมนั่นแหละเยี่ยม เยี่ยมมาเพียบเลย <laughs> มากันเป็นกองทัพเลยครับทีนี้มามา อันดับแรกที่ต้องไปทำเนี่ยก็คือ เออ <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เราไข่ไปเจียวอืมไปฆ่ามันฆ่าไอ้เหี้ยนี่แหละอืมนั่นแหละลุมถึงอ้าวมาตีเลยกูเนี่ย กูกูไม่ได้ตีกูไม่ผิดเออนั่นแหละตีไปตีตีตีอ้าวยัง อืมกินกินใจเย็นใจเย็นจนเริ่มจะช้าอือยังยัง ยัง อืมตีตีลุมถึงลุมทิ้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทิ้งทิ้ง ส่วนในนี้ก็ทิ้งไว้ก่อนนะของอะไรจะหมดอายุครับทิ้งไว้ก่อน อืมกินกิน <laughs> พาหมูมาล่าอาหารกันเดี๋ยวมันจะอยู่ไม่ได้ครับหมูมันเกิดมามันจะฟรีฟรีไปแล้วก็ต้องเออไหนๆมันก็มานะครับทำใจให้มันคุ้มซะหน่อย มันจะเป็นอะไรไปเอา มานี้ก่อน <laughs> อืมแห่แห่กันใหญ่ ไปตีไปเออนั่นแหละ ตี ตีเละเออนั่นแหละตีตีอีกอืม ไปตีไปตีกันเออไปตี อืมไปตีเข้าไปอ่ะตีตีเข้าไปตีเข้าไป อืมปั๊มปั๊มเนื้อปั๊มเนื้อเออนั่นแหละ <laughs> ปั๊มเนื้อปั๊มเนื้อ อือเผาเผา เขากันว่าเออเผาเผาไอ เจ้าตัวเนี่ยแล้ว Spider Queen จะออกมาไม่รู้จริงไหม เดี๋ยวก่อน อืออุ้ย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 หมูกลายเป็นหมูย่างแล้วทีนี้อ้าว อ้าว สรุปสรุปคือไม่ได้อะไรเลย ขาดทุน <laughs> ขาดทุนทุกอย่าง ตายห่าละไม่ไม่อุ้ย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 ขอโทษขอโทษขอโทษไปฆ่ามันไปฆ่ามันนั่นแหละ สรุปคือขาดทุนทุกอย่างเลยครับ แย่น่าดู แล้วทำไงที่ไอไอ Spider Queen จะออกมาวะ อืมถือว่าเรามาเอาถ่านแล้วกัน เพราะว่าเราคนผมเป็นคนมีถ่านครับไม่ใช่คนไม่เอาถ่านนะ <laughs> เป็นเป็น big ass แล้วคนไม่เอาถ่าน อืม สรุปก็คือมาล่านี้ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย มี มีแต่เสียกับเสีย ไม่ได้เรื่องเลยครับก็เป็นว่าเออสร้างสร้างแคมป์ไฟไว้ตรงนี้ ดีกว่า แล้วก็ไหนๆมันก็ไหม้แล้ว หมู หมูนอนกลนอ่ะนอนนอนเข้าไปอ่ะนอน อ่ะ <laughs> ก็ถือใช้ใช้ในส่วนนี้ก็ในการเพิ่ม เพิ่มเอ่อค่ามันสมองครับ ก็ใช้ได้อยู่โอ้ขึ้นไวพอสมควร นะแต่ก็ไม่ไวมากเลยครับ อืมตัดต้นไม้ต้นไม้เอาถ่านเป็นคนไม่เอาถ่านแต่ผมเอาถ่านนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับอืมตัด ชอบชอบ ชอบชอบ อืม <laughs> นี่มันหน้าหนาวจริงไหมเนี่ยหรือว่ามันมันบั๊กวะเกมโหลดเอาอะครับ นะผมผมโหลดเอาเลยอันนี้ ไอ้พัน อืมเป็นฐานเป็นเศษทุทุลีทุลีเป็นเท่าทุลี เท่าเท่าชื่อทุลีเหรอ อืม จัดจัดของให้เป็นระเบียบกัน คือเผาแม็กอืมจะได้อร่อยจะได้อร่อยจะได้มีลืมกันอึ๊บอืม อ่า ไม่เพิ่มเฮียอะไรเลย ใช้ไม่ได้เลยเนี่ย เนื้อพวกนี้เนี่ย เอาค้างงับ ตื่น wake up wake up dude เอาเดินตื่นปั๊บแม่งเดินไปหาอะไรกินแน่ๆเลยครับเดี๋ยวเดินกลับบ้านวะว่าเดินกลับบ้าน <laughs> ไม่มีอะไรให้มันกินนี่เดินกลับเลยเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่กินจริงเลยพวกหมูพวกนี้เนี่ยอืมดีมากดีมาก โหยังมีตัวเดียวที่จงรักภักดีอยู่ครับ ต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์สัตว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 ์ ไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์หมูไอหมูสัตว์อืม ก็ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เคยสัมผัสครั้งแรกเลยครับเนี่ยกับหน้าหนาวครับผมก็เออทำของเตรียมไว้เรียบร้อยครับวินทง winter hat อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเออเราขาดที่จะเออเดินสำรวจ map นะครับเพราะว่าผมจำได้ว่ามีหลุมวอลลัสอยู่นะครับอยากรู้มันโหดไหมโหดไหมแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละที่ฉันอยากรู้ สิ่งที่เรียนรู้ อยู่ที่จะรับมันมาเป็นเพลงเลยเพลงเพลงนี้รู้รุ่นเลยครับว่าโอ้โหอายุเท่าไหร่นะอันนี้อะไรเนี่ย อะไรซากอะไรครับ เดี๋ยวก่อนขอตัดตัดพอใช้เสร็จใช้งานเสร็จแล้วมึงเดินหนี <laughs> เดินหนีแบบหน้าด้านๆเลยโอ้โหโอเคได้ได้ได้เบย ว่าแต่ไอ้หมวกนี่มันมีไว้ทำไมวะไอ้เนี่ย มันก็ทั้งๆที่ใส่ใส่หมวกอื่นแล้วมันก็ยังอยู่ได้อยู่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ อากาศลงมาอู้อู้เข้าใจแล้วมันอยู่ไม่ได้อย่างนี้นี่เองมันอยู่ไม่ได้แบบนี้นี่เอง เข้าใจเข้าใจแบวไม่น่าเปลี่ยนเบอร์ สรุปก็คือเอาหมวกนี้เก็บไว้ก่อน อืมเก็บไว้เก็บไว้เอ้ยเอาไข่ไข่ไข่ ไข่จ้าโอ้ยนี่เดี๋ยวก่อน อ้าวไข่ไข่ร้อนนี่มึงยังจะร้อนอีกเหรอ เอ้ยอ้าว กินไข่ชิบหายแล้วดีแม่งมีสองฟองพวงมาฟักไข่ฟักไข่ อุตส่าห์นั่งฟักมาสามสี่วัน ไปกดกินซะงั้น ขอขอเก็บ ขอเก็บอ้าว กลับไปไปไปจู้ อย่ายัง ยังจะตามอีกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่กูไข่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  ไข่โอ้ย เฮียหมู หมูนี่มันจมูกไวจริงๆครับเนี่ยอืมก็ใช้ได้อยู่ <laughs> แต่ว่าก็ใช้ไม่ได้สำหรับเราอะ แม่งตัวปัญหาเลยพวกนี้เนี่ย ตัวปัญหา มีแต่ปัญหา ชีวิต ชี้เอายังยังเก็บไม่ทัน วิ่งวิ่งก่อนวิ่งตอนนี้ถึงถึงเวลาวิ่ง อืมไอ้นกนกนี่ก็ชิวเหลือเกิน นะ อ่าตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปล่านะครับล่าล่าท้าหมี ล่าล่าล่ามันล่าเดี๋ยวก่อนนะจำได้ว่ามีไอ้ลูกดอกเป่าๆอะไรอยู่แถวนี้ครับ อืมเป็นเครื่องมือสร้างอย่างหนึ่ง แต่ว่าเออ เดี๋ยวกัน <laughs> มีแฮม โอ้มีแฮมมาอันหนึ่ง ต้องใช้ไม้สี่อัน โอเค โอเคเย่เย่ อ้าว กำลังจะปาหัวเลยอ้าวบินไปแกะอืมรอตัวรอตัว เดี๋ยวดูก่อนดูซิดูซิลูกดอกอาบยาพิษ ปาหน้าแมง เก็บเก็บเก็บ อืม <laughs> ขออย่างเดียวขอให้ยาฟ้าผ่ามาก็พอ นะ นะมาแกปาหน้าอ้าวบิน <laughs> ปาหน้าบินหนีเลย โบดัสอืมใช้อันนี้สิบสี่ อันหนึ่งครับขาดอีกอันหนึ่งนะขุดเรื่องขุดทงขุดทองแล้วก็ขุดกันเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ อืมนี่ไงเหยื่อเหยื่ออืมไก่ละไป แต่นี่เป็นนก <laughs> นกหลับอืมก็ใช้ได้ครับอืม โบรดัสแชบ ทำอะไรได้วะเป่าแล้วเจ็บอะ ดูซิลองซิ แอทแทก โอ้โหตายเลย อ้าว <laughs> ดอกเดียวหมดเลยเหรอ ระยำละ ของนี้ก็ยิ่งหายากๆอยู่ เป่าดอกเดียวตายเลยตายแล้วก็จบ จบจบข่าวจริงๆบอกตรง เอ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่เราไปไหนวะ ก็ยังอยู่นะครับ แล้วไอ้เคียนกไอ้ไอ้ผึ้งโง่นี่ยังยังไม่เข้าบ้านป่าหน้าป่าป่าหน้าสั้นอืมเก็บเก็บเก็บเนื้ออืมเก็บหอมเราลอมลิฟลอมลิฟอืมเก็บหอมลอมลิฟ อ่ะโอเคเตรียมตัวเตรียมตัวตึงตึงตึง จิงทวิงกี ติงกี ลาลางกูแดกเอ้ยเอ้ยผิดอัน ผิดผสมผิดสูตรอืม อะไรอะไรอะไร อืมทำไมอยู่ดีจะหนาวขึ้นมาหนาวสั้นหนาวสั้น หนาวสั้น ทิ้งทวิงกีนี่เก็บมาก่อน มาอยู่ตรงนี้ อืม อ๋อหิมะจะตก นี่เองนี่เองทิ้งทิ้งคือคนมันโดนทิ้งยังจะมาร้องเพลงอีกพอพอเลิกเลิกเลิกนี่เก็บกล่องเก็บไปในกล่องถ้าฟ้าผ่าลงกล่องนี้ก็ไปหมดนะครับบอกตรง <laughs> ไปแม่งทั้งกล่องหืม ได้ของที่ไม่อยากจะเอามาแกผสมผิด ดูกินแล้วเลือดลด โหเลยครับ ใช่ไม่ได้ อืมต้องอันนี้ต้องอันนี้ ใส่ไปสองอันสองอันเนื้ออีกสองอันคุกคุกเข้าคุก ไม่ใช่เข้าคุกแบบเข้าเข้าตารางนะนะมันเจลครับแต่นี้คุกแปลว่าทำอาหารนะสับปอหนึ่งไงใครไม่รู้ก็ อืมตกใจตกใจ ใครไม่รู้ใครไม่รู้ก็ตกใจมันเกี่ยวอะไรกันวะไม่ไม่เกี่ยวนะครับใครไม่รู้นี่ก็ไม่รู้ครับก็ถือว่ารู้ไปรู้รู้ซะรู้ซะ รู้ซะ อยู่ที่เรียนรู้ไอ้มี มีเออเยลลี่มีเยลลี่อยู่ในนั้น ไม่ใช่เยลลี่เลย เนี่ยโอ้โหมีเบอร์รี่เบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่สกัด วีต้าอืม อืม <laughs> ทำแม่งให้หมดเลยมา มา นี่ครับมันต้องเป็น honey nugget เนี่ยโอ้โหประมาณว่าเป็นเป็นเนื้อไก่ชุบเอ่อชุบ ซอส <laughs> ซอสน้ำผึ้งนะชุบน้ำผึ้งกินกับน้ำผึ้งครับโอ้โหจินตนาการการกินของมันเนี่ยคงจะอร่อยน่าดู น่าดู งับอืมกินแล้วก็เลือดเพิ่มเยอะโขเลยครับ ส่วนไอ้เฮียนี่มึงเก็บ <laughs> เก็บไว้ในตู้เย็นไข่เย็น กลายเป็นไข่เย็นไปได้ครับเป็นที่เรียบร้อยอืมอืม อืมอืมอืม อ่าโอเค ปลานกอ่ะนกอืมโดนโดนเต็มนะเอาอืมมืออีกตัวหนึ่ง เอา รับไม่ทัน เต็มหน้าหน้าสั้น เย็นนกนี่มันจะเต้นซัฟเฟิลอะไรกันนักหนาเนี่ย บางทีก็พอๆกันบ้างก็ได้นะ ผีทรงผีเสื้อนี่ก็ไม่ออกมาเลยครับคุณผู้ชมครับดูดินกไอ้พวกพงพวกผึ้งนี่ก็ไม่ออกมา ไม่ไม่ออกมาทำหน้าที่ผึ้งเลย อืมสงสัยหนาวตายอยู่ในในรัง ก็จงอยู่ต่อไปซะ อืม เราต้องออกผจญภัยก่อนนะครับตอนนี้ครับไม่งั้นมันจะอยู่ไม่ได้ แจม อ่ะ เจ็ด กินกินก่อนก็เพิ่มเยอะอยู่นะ กินก่อนงับ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็พร้อมที่จะลุยแล้วพร้อมพร้อมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่า ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ไป โอเค โอเค ส่วนไอ้นี่ทำไงวะ ใช้ spear โอเคครับอืมพร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมออกผจญภัยครั้งใหม่ ไปไปว่าแต่ไปไหนกันดีครับ อืม อืม ไปล่าไปล่าแมงมุมนี่คงไม่ใช่เรื่องแน่นอน อืมว่าแต่แผ่นดินแถวนี้เรายังไม่ได้ไปสำรวจเลยครับตรงนี้ก็ด้วย นะฮะเดี๋ยวไปตรงนี้กันโดดกันก่อนดีกว่า อืม ทิงตวิงกี โอติปซี ติดติดมากติดเพลงนี้มากเลยครับ อืมอืมอืม อืมอืมอืมหน้าสั่นหน้าสั่นกด spacebar รัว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 โอ้โห เกือบเละ <laughs> เกือบเละเป็นหมูปิ้งกูขอโทษกูขอโทษขอโทษจากใจ จากใจจริง กุหลาบเวียงพิง ที่นี้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ละเฮ้ยกระต่ายหิมะกระต่ายหิมะนี่มันเนื้ออร่อยไหมครับ ตัวสีขาวด้วยเนี่ย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเลดเกม นี่มันมาตายในตรงนี้เนี่ย <laughs> อุ้ยของฟรีของฟรีมีในโลกเยี่ยมสงสัยโดนนกทุบตายอะเป็นไปได้ นั่นเองนั่นนั่นเองอืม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 เดินมากินเฉยเลยกูยังกูยังไม่ได้เก็บใช้เลยเนี่ยมากินเฉยเลยโหแม่งหน้าด้านมากไอหมูนรกเนี่ย อืม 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 แต่เออเราก็ยังกำลังจะหาเพื่อนร่วมทางอยู่ใช่ไหม ไหนๆก็เจอแล้วไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ โหตรงนี้ก็ เอ้ย เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเอาวิ่งวิ่งจะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวสั่งสั่งเพื่อนไปกระทืบ กระทืบอ้าว วิ่งหนีอ้าว ตามล่าเจ็ดชั่วโคตรแน่นอนเนี่ย เราก็เสียเพื่อนไปอีกแล้ว เอ้ยต้นโอ้โหบ่อน้ำแข็ง เย้ ตกปลาอะไรไหมเนี่ยบ่อน้ำแข็ง <laughs> ตกตกได้น้ำแข็งขึ้นมาไงอะไรอะไรกูอีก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 อืมเยี่ยมตายซะ <laughs> ตายซะจะได้ไม่เป็นภาระให้ลูกหลานนะครับ เก็บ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 อืมเก็บ อู้อู้อู้แข็งแข็งแข็งโป๊กทำไมถึงแข็ง ทำไมต้องแข็งด้วยครับ <laughs> เป็นผู้ชายก็ต้องแข็งกันปกติอยู่แล้วเอ้ย <laughs> เดี๋ยวกันคิดคิดอะไรเนี่ยอืมกามครับกามนี่ไงโอ้ยเจอแล้วยูฮู เย่เย่ทิ้งทวิงกีเดี๋ยวกูมาฆ่ามึงดิบซี อืมเก็บของเก็บหอมรอมริบเก็บของเก็บ เก็บของโอเคเดี๋ยวกูมาฆ่ามึง so cool so cool ประมาณว่ามันฟังวง so cool ครับทุย <laughs> จะ ใช่เรื่องเดียวกันที่ไหน วงเกี่ยวอะไรกับ so cool แล้วแต่เออมาตรงนี้ก็อืมได้หลายๆอย่างอะเนี่ย อึ๊บอืม เช่นเออเช่นอะไรครับ <laughs> เช่นเช่นอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้คงอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่สุขแน่นอนครับเพราะว่ายังดิบอยู่ครับ <laughs> อยู่อยู่ไม่สุขเกี่ยวแล้วก็ดิบวะอ๋อสุกสุกสุกอืมสุก <laughs> ยังจะเล่นมุกมุกควายครับมุกควายใครเครียดนะครับโอเคครับอย่าเครียดนะครับอย่าเครียด อย่าเครียดนะครับอืมรู้สึกว่าอัดมานานแล้วเนี่ย รู้สึกว่ารู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะครับอัดมานานแล้วอัด ไหนๆก็นานแล้วก็นานไปเถอะ <laughs> เราก็เป็นได้ผู้เป็นได้แค่ผู้อัดใช่ไหมครับอืมอ้าวอะไร มึงข้องใจอะไรกับกูอะไรกันนักหนาอะไรกันนักหนาอืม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 โอเคมาอีกแล้วอ่ะ เอ้ยกูขอโทษ เอ้ยกูขอโทษอือหือ ตายตายเกิดใหม่เกิดใหม่ อืม อืม งอกใหม่เอาไปกลาง เยี่ยมอ่อนโอ้ยโอ้ยตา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 ยอุ้ยแข็ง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 โอ้โอ้ย เฮ้ย ก็ใช้ได้อยู่นะ ว่าแต่เออของเรานี่อยู่ตรงนู้นหมดเลยทำไงดี จะไปเอามันก็ไม่ใช่เรื่องเฮ้ยเดี๋ยวตาลายเหรอ ตาตาลายเหรอ ไม่ต้องมองเห็นรอบข้างมันสั่นๆเงี้ยครับ โอ้มันหอบโอ้มันหอบมากเลย โอ้ตอนนี้เออ ก็ ดูดูเลือดเลยครับก็น้อยมากเลยครับ มีอะไรอยู่ในนี้วะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยว่ะชิบชิบหายแล้วอืมมีอยู่อันนึง มีอยู่อันนึงก็ทำได้ก็ทำได้โอ้ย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 ตัวอะไรมา ชิบหายเลยครับไอตัวตัวสัตว์ประหลาดมาอืมเก็บรีบเก็บรีบเก็บอืมขึ้น รีบเก็บรีบเก็บเราปลูกปลูกดอกไม้ไว้เยอะอืมก็เพื่อการนี้ เดี๋ยวจะงานเข้าซะก่อนนะครับ <laughs> งานเข้านี้ตายแน่นอนว่าแต่เราไปตายตรงไหนวะ จำอ๋อนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้จำได้ตรงนี้ครับตรงนี้ โอเค เออว่าแต่ อืม อืม เราจะไปไหนได้เนี่ยคุณผู้ชมครับ <laughs> แค่ลำลำพันจะจะกินจะอยู่นี่ก็ยากแล้วนะ <laughs> เมื่อไรมันจะหายหนาวเนี่ย นี่ถึงกับตายได้เลยครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเรายังมีน้ำผึ้งนี่นะ น้ำผึ้งสกัดอืมสกัด <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งด่วน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ใช่เลยครับใช่เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ซากนี้ถ้าเอามาทุบอีกใช้ได้ป่าวะเห็นเขาบอกว่าใช้ได้ครับ แต่ก็ช่างมันเนี้ยเราไม่อยากใช้บั๊กครับไม่อยากใช้บั๊กของเกม <laughs> เราเป็นคนดี เราเป็นคนดีดีไปมึงไปต่อยกันอ้าวไม่มีอุปกรณ์ทำให้ต่อยกันเดี๋ยวต้องไปเก็บก่อนเก็บ แข็งแข็งหำแข็งเอ้ย <laughs> ไม่ มาเกี่ยว เกี่ยวอะไรไม่ใช่นะเริ่มเริ่มเริ่มออกนอกเรื่องเนี่ยไปตีกันไปไปฆ่ากันอ่าโอเคโอเคอืม ยัง <laughs> กลับมาไหมถ้าไม่ตายไปข้างนึงมึงห้ามกลับมาเลยนะ โอเคครับแต่ว่าว่าแต่ว่าตอนนี้เราต้องหาทางแก้ปัญหาของไอ้เรื่องของอันนี้ก่อนเนี่ยแก้ปัญหาในเรื่องของที่ยุงกินยังไงให้มันให้มันรอดที่จะไปเอาเออไปเอาตรงนี้ได้ครับไปเอา ไปเอากันเลยฮะ <laughs> ก็คงจะเป็นเรื่องยาก อึ๊บอ่ะ ว่าแต่ว่าเออผมขอตัดคลิปก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลานานพอสมควรแล้วผมคิดว่านะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับบายจ้า